คือมันคือมันทำยังไงเหรอคะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ
การแยกเชื้อราบริสุทธิ์นี่แยกยังไงเหรอคะ
อ่า การแยกเชื้อราบริสุทธิ์นะครับอ่าจะทำการเก็บตัวอย่างดินที่มีเศษ อ่า พืชผลที่ได้จากการเกษตรนะครับ มาเจือจางตามลำดับส่วนและนำไปแยกเชื้อให้บริสุทธิ์ด้วย วิธี เกลี่ยเชื้อนะครับ
ใส่ปุ๋ยเคมีไปมากๆแล้วมันจะมีไนเตรตเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอ แล้วมันก็จะเป็นไนไตรท์
ค่ะ
แล้วพอมันสะสมมากๆนี่มันส่งผลอะไรกับร่างกายเราไหมคะ
ก็มันก็จะไปรบกวนต่อมไทรอยด์ค่ะ คือมันก็จะทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ค่ะ หรือบางทีมันก็จะไปเปลี่ยนรูปกลายเป็นไนโตรซามีนค่ะ ทำให้เป็นสารก่อมะเร็งสะสมค่ะ
มีปริมาณลดลงเนื่องจากจำนวนประชากรมีปริมาณเพิ่มขึ้นทำให้จำนวนทรัพยากรของป่าไม้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์ ผู้จัดทำจึงเอ่อโดยปัจจุโดยประเทศไทยนะคะเป็นประเทศการเกษตรสำคัญของโลกทำให้มีวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมากถึง สามสิบแปด ล้านตันต่อปี โดยผู้จัดทำจึงเล็งเห็นว่าเอ่อฟางข้าวและข้าวโพดนะคะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ถูกนำผลมาใช้เพียงเท่านั้น ส่วนที่เหลือนะคะจะถูกนำไปเผาทำลายทิ้ง จึงเกิดแนวคิดที่จะนำวัสดุ
ต่อไปนะคะจะเป็นการเตรียมของแข็งที่ไม่ละลายในแอลกอฮอล์เป็นการกำจัดของแข็งในเปลือกเสาวรสที่ละลายในแอลกอฮอล์ออกก่อนค่ะ ก็จะนำเปลือกเสาวรสนะคะแช่กับเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในอัตราส่วน หนึ่งต่อสี่สิบ ในความร้อนในอ่างควบคุมอุณหภูมิ ที่อุณหภูมิ เก้าสิบแปด องศาเซลเซียส นานเป็นเวลา ยี่สิบ นาที จากนั้นทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็กรอง ล้างสองครั้งด้วยเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อบที่ หกสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คุณครูจะถาม อันนี้ อ่ะคำถามต่อไปค่ะ อ่ะ อ่ะในการทดลองนี้นะคะ วิธีการทดลองเขาเขาทำยังไงคะ
คือตอนแรกนะคะเขา เขานำนำหัวหัวบัวบกนะคะมาสกัด
ไม่ใช่ไม่หน้าเมื่อกี้หน้าเมื่อกี้อ่ะอ่ะสกัดสกัดแล้วไปทำอะไรต่อ
สกัดแล้วนะคะก็เอาสารสกัดที่เราได้อะค่ะมาผสมกับหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อ่ะ
เพราะว่าในการในการทดลองเขาบอกว่าคลอโรฟอร์มได้ดีสุด
อืมแล้วเราไม่ไปดูเหรอว่าคลอโรฟอร์มมันสามารถดึงสารตัวไหนออกมาได้สารกลุ่มไหนสาร ประเภทไหน ไม่ได้ดูเพิ่มเหรอคะ ไม่ได้ดู
ก็ถ้าเกิดว่ามีการนำเอาน้ำตาลที่อยู่ด้านในออกก็คิดว่าน่าจะสามารถทำได้ค่ะแต่ว่าในเปลือกก็ยังจะสามารถทำเป็นยาได้อยู่นะคะเพราะมันมีเปลือก ค่ะ อันนี้เหรอคะ หมายถึงทำยังไงเหรอคะ ก็ขออนุญาตนะคะ
ตรงที่ผลการทดลอง อ่าเห็นว่า เนื้อเนื้อตรงตอนออกมาแล้วอ่าได้ออกมามากที่สุดแล้วก็ใส่ซองมาตรงมากที่สุดใช่ไหมคะ คือ อ่าแล้วทีนี้คือตรงเปลือกตรงเปลือกก็เป็นคนคนละพันธุ์กันเลยใช่ไหมคะ
ก็มันจะมี ใช่ค่ะมันจะเป็นแบบว่าแยกกันก่อนระหว่างเนื้อแล้วก็เปลือกค่ะ
อ๋ออยากคืออยากรู้ว่าเหตุผลอะไรแบบ support ให้แบบอ่าผลการทดลองมันออกมาแบบต่างกันเหรอคะเพราะว่าอ่าตัวตัวเนื้ออะค่ะมันมันออกมาต่างกันสองตัวแบบเห็นผลชัดเจนใช่ไหมคะแต่ว่าทีนี้ค่ะคือเปลือกมันก็ออกมาแบบแบบเห็นผลชัดเจนทุกรอบแต่ทีนี้ก็คือมันคนละสายพันธุ์กับอ่าตัวที่ออกมาจากเนื้อ
เอ่ออันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับ พันธุกรรมของตัวมะม่วงค่ะว่าจะสามารถ เอ่อสังเคราะห์วิตามินซีกักเก็บวิตามินซีได้เท่าไหร่ค่ะ
แล้วก็จะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ก็จะได้ตารางดังนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าค่าสีแดง สีแดงมากที่สุดจะเป็นของสูตรที่ หก ก็คือแอสตาแซนทิน ที่จะเป็นความเข้มข้น หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมของอาหารค่ะ ส่วน ที่ใช้ทั่วไปที่จะเป็นสูตรอาหารเร่งทั่วไปก็คือสูตรที่ หนึ่ง แล้วก็ สาม สี่ ห้า จะเป็นความเข้มข้น ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ไม่มีความแตกต่างกันค่ะ แต่จะมากกว่าชุดควบคุมก็คือ สูตรที่สองค่ะ ส่วนความสีเหลืองก็จะไม่มีความแตกต่างกันเลยค่ะ แต่จะมากกว่าชุดควบคุมค่ะ ก็คือความเข้มข้นของแอสตาแซนทินไม่มีผลค่ะ แต่ว่า ใช่ค่ะ แล้วก็ความสว่างของตาก็ไม่มีความแตกต่างกันเลยค่ะ ก็คือไม่มีผลค่ะ
ของแบคทีเรียนะคะ ซึ่งมันจะไปทำกระตุ้นตัวของเยื่อเมือกลำไส้นะคะทำให้เกิดการทำงานผิดปกตินะคะ โดยการบริโภคโปรไบโอติกเนี่ยส่วนใหญ่จะบริโภคผ่านทางพวกแบบผงอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะต้องผ่านกระบวนการ freeze dry นะคะทำให้คุณสมบัติของแบคทีเรียเนี่ยเกิดการ
อ๋อ ก็ คือ คอนกรีตมวลเบาเนี่ยนะคะเป็นคอนกรีตชนิดหนึ่งเดี๋ยวนะคะที่นิยมใช้ในงานก่อสร้างก็คือ มันเป็นคอนกรีตที่ผสมปูนซีเมนต์ทรายน้ำใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยมันมวลเบาก็เพราะว่ามันมีการผสมสิ่งที่เรียกว่าโฟมเหมือนเป็นการอัดฟองอากาศที่มันแบบละเอียดมากๆเข้าไปนะคะใช่ค่ะ ค่ะมันก็จะเป็นเอ่ออิฐมวลเบา
ค่ะ